ด้วยความพร้อมของโรงเรียนนานาชาติ คิงส์คอลเลจกรุงเทพในทุกๆด้านทำให้โรงเรียนนานาชาติ คิงส์คอลเลจกรุงเทพประสบความสำเร็จอย่างงดงามในการเปิดปีการศึกษาแรก ทั้งการคัดเลือกครูผู้เป็นหัวใจสำคัญของโรงเรียน พร้อมเปิดซีเนียร์ครูด้วยทีมครูคุณภาพระดับโลก ส่งตรงจากโรงเรียนแม่ ขณะที่คณะผู้ก่อตั้งและคณะกรรมการบริหารมีประสบการณ์ด้านการพัฒนาการศึกษาอย่างแท้จริง มีครูใหญ่ที่พกดีกรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้านฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด มีหลักสูตรการเรียนการสอนที่แข็งแกร่ง เพื่อก้าวสู่มหาวิทยาลัย มีหลักสูตรร่วมผสมและใส่ใจนักเรียนอย่างใกล้ชิดค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ โรงเรียนเนี่ยประสบความสำเร็จในการเปิดเรียนตั้งแต่ชั้น เอ่อ pre-nursery หรือเด็ก สอง ขวบจนกระทั่งถึง year หก แล้วเราก็จะเปิดต่อไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง year สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นท่านไหนที่สนใจนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นโอกาสอันดีที่มีระบบการศึกษามีโรงเรียนมาตรฐานระดับโลกอย่างนี้มา เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่จะเข้ามาค้นคว้ามาทดลองดูว่าระบบการศึกษาเนี่ยจะตอบโจทย์ท่านหรือเปล่า และหลังจากนั้นในปีถัดๆไปนะครับ โรงเรียนเนี่ยก็จะเปิดจนกระทั่งถึง year สิบสาม นะครับ ซึ่งเราก็มั่นใจว่าเราจะสามารถเตรียมบุตรหลานของทุกคนเนี่ยให้มีความพร้อมก้าวเข้าสู่การศึกษาทั้งในระดับมหาวิทยาลัย แล้วก็เติบโตเป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่าของสังคมต่อไปนะครับ
ในปีการศึกษาแรกมีนักเรียนที่ผ่านการคัดเลือกตามมาตรฐานที่เข้มข้นกว่า สามร้อย คน มาเริ่มต้นเส้นทางแห่งการเรียนรู้ เพื่อที่จะเติบโตรอบด้านอย่างมีความสุขไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ ซึ่งโรงเรียนนานาชาติ คิงส์คอลเลจกรุงเทพ มุ่งถ่ายทอดความเป็นเลิศรอบด้านเพื่อพัฒนานักเรียนให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการ ควบคู่ไปกับการยกระดับจิตใจตั้งแต่วันแรกจนจบการศึกษา โดยยึดมั่นคุณค่าหลักสามประการ คือการมีมารยาทที่นอบน้อม การมีจิตใจที่มีเมตตารู้จักแบ่งปันและการเป็นผู้ใฝ่รู้สู่ปัญญา ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่จะติดตัวไปตลอดชีวิตค่ะ